ไหนอะคางคกยักษ์อยู่ไหน โอ้นู่นไงนู่นไงคางคกยักษ์ นู่น คางคกตัวเบ้อเริ่มเลยอะ เนี่ยพี่ดีรู้เปล่าตอนกลางคืนน่ะพวกนางรำพวกเนี้ยเขาก็จะรำได้
เอาจริงๆ
จริงนี่ เดี๋ยวมาดูไหมล่ะตอนกลางคืนน่ะ
โอเค
นี่นางรำพวกนี้ก็จะขยับ แล้วก็รำไปรอบๆสวนสาธารณะนี้แหละ
หนูดีมันด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะพี่หนูดีกับน้องไนล์กับขุนเขาพาน้องๆทุกคนมาเที่ยวที่ไหนเอ่ย พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์คางคกยักษ์นะน้องๆ โอ้ดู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 ไหนเอ่ย ไม่เห็นเลยอ่ะมันมีแต่อะไรพญานาคนี่นะไหนอ่ะคางคกยักษ์อยู่ไหน โอ้นู่นไงนู่นไงคางคกยักษ์ นู่น คางคกตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ พี่ดีเคยเห็นหรือเปล่าที่นี่
ไม่เคยเลย
ที่นี่เราอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะ อ่าที่นี่เป็นสวนสาธารณะประจำจังหวัดยโสธร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างช่วงนี้เขาปิดนะครับพี่ดีเราก็เลยจะไม่ได้ขึ้นไปดูบนนู้นเลยอ่ะพี่ดี ดูดิ
มันกบ
บนนู้นใช่บนนู้นจะมีแบบ เป็นอาคารชมวิวไง
มันกบเหรอ
อ๋อใช่
เอาเราไปดูข้างหน้ากันดีไหม
นี่ถ้าเราขึ้นไป อ่ะไปดูข้างไปดูข้างล่างก่อนก็ได้
ไม่
เนี่ยพี่ดีรู้เปล่าตอนกลางคืนน่ะพวกนางรำพวกเนี้ยเขาก็จะรำได้
เอาจริงๆ
จริงนี่ เดี๋ยวมาดูไหมล่ะตอนกลางคืนน่ะ
โอเค
นี่นางรำพวกนี้ก็จะขยับ แล้วก็รำไปรอบๆสวนสาธารณะนี้แหละ ตอนเช้าก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมไปดูปะล่ะ ป้าป้าป้าพาไปดู
นี่คือน้องพูดไม่ได้
ไปเร็วไปจับไปจับไปจับคนนั้นน่ะ จับดูเร็วๆสิ ไม่เอาไม่เอากงกง
กลัวจริงนะเนี่ยไม่ได้กลัวผม
ไม่กล้าไป ไปเร็วไปเร็วไปจับดูป้าป้าไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
มันกลัวจริงนะเนี่ยไม่ได้กลัวผม
ฮะ
ทำไมเขาไม่กระพริบตาล่ะ
หืม ก็ตอนกลางวันไงแต่ถ้ากลางคืนเขาจะกระพริบตาอยู่รู้เปล่า เขาจะ
เอาจริงๆ
เขาจริงๆเขาจะรำได้
ไม่อยากจับ ไม่อยากจับเลย
ไปจับดูสิไป
เอาไปจับไม่กลัว
เขาให้จับหรือเปล่า ไม่เอาเราไม่จับหรอกเดี๋ยวทำแตกทำล้มไปเด็กๆรู้ไหมว่าเราดูก็พอแล้วป๊าป๊าล้อเล่นนะเมื่อกี้อันนี้เป็นรูปปั้นนะน้องๆกลางคืนก็อยู่อย่างนี้แหละไม่ได้ขยับหรอก
โอ๊ย มันจะมันก็
นี่เชื่อจริงเหรอเมื่อกี้
เมื่อคืนเมื่อคืน
ล้อเล่น
เมื่อเมื่อคืนหนูไปดู เมื่อคืนหนูไปดูใช่ไหมหนูหนูเห็นมันมันมีชีวิตด้วย
อะไร
มืด
อะไร
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
จริงเหรอ หนูมาดูเมื่อไหร่
ใช่ ดูตอนตอนมืดมืด
หนูเพิ่งเคยมาครั้งแรก
ใช่
ใหญ่มาก
รู้
โอ้น้ำเยอะมากเลย ตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบ เป็นทางวิ่งว่ามี น้ำแบบใสมาก ป่ะ
ถ้าไปเล่นกัน เฮ้ย เฮ้ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ เขาก็เลยไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ
อ๋อไม่ได้โอ้เสียดายมากเลยไม่ได้ขึ้นไปดูเลยแล้วเราไปไหนกันต่อดีพี่ดี
สวนสาธารณะค่ะ
ตรงนู้นใช่ไหมที่มีสนามเด็กเล่นใช่ป่ะ
ค่ะ จะไปเล่น
อ๋อโอเค
ขอเล่นตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม
อ่ะไปไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ขอจะนะคะให้มันหนึ่งดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย